สวัสดีค่ะสวัสดีตอน ตอนก่อนเที่ยงนะคะ อีกห้านาทีเที่ยงนะคะ จากฝั่งเยอรมัน วันนี้รัฐจะมาแนะนำครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำของเซเดนะคะ ใช้สระผมดีมากๆเลยนะคะ ดีกว่าของปาโอลีฟอีกนะคะ แต่ก่อนรัฐใช้ครีมอาบน้ำของปาโอลีฟสระผมนะคะ เสร็จแล้วรัฐมาลองใช้ตัวนี้ค่ะ เนี่ยผสมอะโวคาโด แล้วก็มันมีความชุ่มชื้นสูงนะคะ Feuchtigkeit นะคะ สำหรับทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนผิวของเรานะคะใช้ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ รัฐไปได้มาวันนั้นเจ็ดขวดนะคะ ปกติเขาจะอยู่ประมาณสองยูโรสองยูโรห้าสิบเก้าเซนต์นะคะ เสร็จแล้ววันนั้นรู้สึกว่าเขาจะลดเหลือประมาณ ออยออยยูเอ่อหนึ่งยูโรนะคะหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ แล้วก็เลยไปหอบมาหมดแถวเลยนะคะ ใช้ดีมากนะคะ กลิ่นหอม หอมอ่อนๆนะคะหอมเหมือนสมุนไพรนะคะ หอมเหมือนสมุนไพรเป็นของหมอนะคะ แนะนำเลยนะคะ แนะนำเลยไม่ต้องไปซื้อยาสระผมราคาแพงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สระผมเสร็จแล้วนะคะ เวลาเรารีดผมนะคะ เนี่ย ผมเราจะไม่แห้งนะคะ เนี่ย ผมจะแบบจะมีน้ำหนักนะคะเนี่ยจะมีน้ำหนัก ปกติเวลาเรารีดผมนะคะผมจะเป็นแบบแห้งๆนะคะ เวลาสระเสร็จใหม่ๆ เราจะสัมผัสได้เลยว่าผมแห้งนะคะ ถึงเราจะใช้ทรีทเมนต์ผมเราก็ยังแห้งอยู่นะคะ แต่ตัวนี้เขาจะทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนผิว บนผิวผมนะ บนผิวเราอย่างเงี้ยเวลาเราอาบน้ำเสร็จเขาก็จะทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนผิวเรา รัฐก็เลย รัฐชอบใช้สบู่สระผมอยู่แล้วนะคะ แต่รัฐก็ลองดูของเปาลิฟแล้วก็ใช้ประจำอยู่แล้วครีมอาบน้ำอะนะคะ แต่ตัวนี้รัฐเพิ่งลองครั้งแรกนะคะ ประทับใจเลยนะคะ ลองดูนะคะ ลองนำมาสระดูเหมือนรัฐนะคะ แล้วจะประทับใจค่ะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ